ชึบ ตัวปลาเนี่ยไม่ต้องใส่ รู้เรื่อง ท็อปปิ้งโอเค ครับวันนี้จะมาทำผักบุ้งปลากระป๋อง นี่นะครับแล้วก็จามนำหน้ามาเลยนะครับว่าจะมีกลิ่นที่ว่าจี๊ดจ๊าด ฟุ้งฟิ้ง เฟี้ยวฟ้าว นี่ ผักบุ้งจะเป็นผักบุ้งจีน แล้วก็ ปลากระป๋อง เท่านี้แหละ ผักบุ้งนี่ก็ ล้างน้ำเรียบร้อยนะครับหั่นดิ ชึบ ประมาณ5 เซนติเมตรกะเอา เสร็จแล้วก็ ตักใส่จาน พริกนะครับก็จะเป็นพริกแดง เราจะทำการตบก่อน แน่เอาแบบสะใจเลยเสร็จแล้วก็หั่นนิดหน่อย โอเค ตัดใส่ แล้วก็จะมีกระเทียม ตบเหมือนกัน โอเคสับ ใส่ ต่อไปก็ปลากระป๋อง ปลากระป๋องเนี่ยเราจะ ใส่แต่น้ำ เดี๋ยวปลากระป๋องอะ ตัวปลาเนี่ยไม่ต้องใส่ ใส่ตอนตัดใส่จานเสร็จแล้ว เอาน้ำไปผัดจะได้หอมๆ แบบนี้ ปรุงรสกันไปเลยนะครับเต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรม ตัวเป็นไตคือ น้ำตาล น้ำเปล่า น้ำมันก็ใส่กันพอประมาณ ผักบุ้งนี่ไม่ต้องผัดนานนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะมีความร้อนสะสมเนี่ยให้เขามาสุกต่อนอกกระทะนะครับก็ ผัดแป๊บเดียวในกระทะเนี่ยพอแล้วแป๊บเดียวพอ เสร็จแล้วก็ ใส่จานเดิมเลย รู้เรื่อง ปลากระป๋องนะครับก็ ท็อปปิ้งโอเค ผักบุ้งปลากระป๋องพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จะเป็นผักบุ้งไฟแดงใส่ปลากระป๋องแบบนี้นี่เอง ผักบุ้งปลากระป๋องขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เมนูข้าวต้มแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วดูสภาพแล้วนี่คืออาบน้ำพร้อมนอน แต่ว่าปามี่บอกกินก่อน งาน แบบนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับเมนูง่ายๆ บุ้งไฟแดงนะครับก็เพิ่มปลากระป๋องไป ได้รสชาติ นี่ เต็มปากเต็มคำ ไปครับครับครับโอ้โอ้ ผักบุ้ง10 บาทนะครับ นี่ ผัดมาจานใหญ่เลย กับยุคนี้พอสอนนี้ ก็ต้องแบบนี้แหละครับ แป๊บเดียวนะครับหมดจาน ตอนนี้บอก สบายสบาย